สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าครับเกมนี้ก็เป็นเกม หมากรุกป้องนะครับระหว่างไก่เก้าฟ้ากับท่านณพอเพียงนะครับก็เป็นเกมตัดสินนะครับนะครับหมากรุกป้องนะครับก็ใครโดนรุกก่อนนะครับแล้วไม่สามารถกินตัวรุกได้ต้องเดินขุนหนีอย่างเดียวนะครับก็ถือว่าผู้นั้นเป็นฝ่ายแพ้นะครับ นะครับ ก็ไก่เก้าฟ้าครับก็เปิดด้วยม้ามังกรครับปะทะม้าซ้ายของสีดำนะครับท่านณ พอเพียงนะครับ ก็เป็นศึกการแข่งขันนะครับบุรพาพยัคฆ์นะครับ เกมนี้นะครับ ก็ให้ชื่อตอนว่า ไกรทองระเบิดถ้ำนะครับ จังหวะนี้ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ ท้าแรกท้าฟันท้าชนไปเลยนะครับ ดันโคนขึ้นไป อืมระบบป้องกันตัวต้องดีก่อนครับนำเม็ดขึ้นมาไว้หน้าขุนนะครับ สร้างระบบป้องกันตัวไว้ก่อนนะครับ ขุนสำคัญมากนะครับไม่จำเป็นก็จะไม่เดินนะครับเพราะว่า เดินแล้วก็จะเป็นเป้านิ่งให้คู่ต่อสู้นะครับได้เข้าโจมตีครับจังหวะนี้ครับสีดำได้เปิดเบี้ยนะครับทางด้านปีกซ้ายของเราขึ้นมานะครับที่ตำแหน่งขอไข่ ขอไข่ห้านะครับนำเรือมากดม้าเราอีกนะครับ เอาม้าไปจับกินเบี้ยเบี้ยแทงขึ้นมา กินสองเหรอ ถอยกลับมาทิ่มสูงกินกินกินตัด เอาเรือมา กดขุนก่อนครับ สร้างความพร้อมนะครับอ่าขุนหลบไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปจับกินเบี้ยนะครับ จับกินเบี้ยเขาทิ่มม้าเรากินเบี้ยกินโคนเขากินม้า เราก็กินโคนได้เบี้ยหงายนะครับ แต้มนี้น่าจะดีนะครับนะครับไก่เก้าฟ้าก็ ตัดสินใจครับยกม้าขึ้นไปจับกินเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้จะ แทงไล่ม้าเราหรือเปล่าไม่แทงครับนำเรือมาผูกนะครับ นำเรือมาผูก อืม ระเบิดเบี้ยขึ้นไปอีก ต้องการเปิดหน้าบ้านนะครับ เปิดหน้าบ้านของเราด้วยนะครับของเขาด้วยนะครับ อืม ระเบิดขึ้นไป เขากินเรากินสวนใส่ม้า นะครับเขากินเราดันคนกินขึ้นไปนะครับระเบิดขึ้นไปครับ เราจะได้ตำแหน่งแท่นนะครับอ่าคู่ต่อสู้กินตัดเข้ามานะครับ เราอย่าเพิ่งไปกินตัดเขานะครับเอาคนกินขึ้นไปเขากินตัดเบี้ยเข้ามามีปัญหาครับ นะครับเอาม้ากินม้ากินโคนกินก็เบี้ยมีปัญหาครับเบี้ยขาดนะครับ ตำแหน่งนี้ครับเบี้ยจุดอ่อนของเรามีปัญหาแล้วก็กินส่วนขึ้นไปนะครับ นะครับทำให้ม้าของสีดำมีปัญหา นะใช้โคนกินแล้วก็เอาเบี้ยกินเลยอ่าเอาเบี้ยกินสวนขึ้นมาตำแหน่งนี้ก็ดันโคนขึ้นไปเรียบๆครับ นะครับ ที่ไก่เก้าฟ้าเล่นหมากรุกป้องนะครับ ขึ้นม้ามังกรนะครับม้าสูงสองตัวเพราะว่าม้านะครับจะถึงขุนของสีดำได้ไวกว่านะครับจังหวะนี้ก็กินกินมากินกลับไม่โกงนะครับ ในตำแหน่งนี้ครับนะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับ ว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อนะครับ ทีนี้ไก่เก้าฟ้าโดนทิ่มเบี้ยในตำแหน่งนี้ครับไก่เก้าฟ้าเขามีไอเดียนะครับ เดี๋ยวกินตัดเข้าไปนะครับ ยกม้ากลับมาจับเบี้ยนะครับ เดี๋ยวเอาเรือไปซ้อนกินเบี้ยฟรีนะครับ แต่ถ้าคู่ต่อสู้ทิ่มใส่ม้าเรานะครับ เราก็จะยกม้าไปจับโคนจับเบี้ยนะครับ ซึ่งสร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้เลยนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เห็นนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มีสิทธิ์นะครับที่จะ ปิดกล่องเช็คบิลนะครับ จังหวะนี้ครับเราก็ กินก่อนนะครับ ต้องกิน กินเข้าไป คู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาถอยม้ามาครับ ถอยม้ามารุมกินเบี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับนำเรือไปกดกินเบี้ยก็ได้นะครับ อ่าคู่ต่อสู้หลงกลครับจังหวะนี้ทิ้งเบี้ยให้กินนะครับ เบี้ยลอยฟ้าไปเลยนะครับ ยกม้าไปจับกินโคนกินเบี้ยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ นำขุนไปผูกโคนนะครับ เราก็จะเอาม้ากินเบี้ยรุก นะครับ ถ้าเอาเรือมาผูกโคน เราก็เอาม้ากินเบี้ยรุก นะครับ ถ้าเอาโคนปักขึ้นมาระหว่างเบี้ยกับโคน เราก็ใช้เบี้ยกินนะครับ ใช้เบี้ยกินแล้วก็มีจังหวะม้าตีรุกทั้งสองทางนะครับ ถ้าเขากินกลับขึ้นมาหรือไม่กินนะครับ แต่ถ้า ก็คิดว่าจังหวะนี้น่าจะได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบแหละนะครับ คู่ต่อสู้ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ อาจจะเดินขุนหนีนะครับ เดินขุนหนีเราก็กินโคนเรียบๆนะครับ ขุนก็ไม่อยู่ตากดนะครับโดนม้าล็อกนะครับ ถ้าเดินขุนหนีเราม้ากินโคนนะครับ ทำให้ขุนของสีดำมีปัญหาอีกนะครับ แล้วก็จะมีจังหวะดันโคนขึ้นไปนะครับ จับกินม้านะครับ เราก็จะเปิดรุกนะครับ เปิดรุกเอาม้ารุกกินเม็ดรุกก็ได้นะครับ รุกด้วยแล้วก็เปิดรุกด้วยนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้นะครับ ต้องต้องว้าวุ่นใจครับตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้ก็เลยคิดนาน สักหน่อยนะครับ ต้องหาตาที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อ เพื่อต่อนะครับ ต่อลมหายใจนะครับ เพราะว่า เกมหมากรุกป้องนะครับ เป็นเกมที่เร็วมากนะครับ เดินกันบางครั้งไม่กี่ตานะครับ โดนรุกนะครับ แล้วขุนกินตัวรุกไม่ได้นะครับ กินไม่ได้ ถ้ากินไม่ได้เพราะว่าเขามีตัวผูกหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ถ้ากินไม่ได้เนี่ย ก็ต้องเดินหนี พอเดินหนีก็ทำให้ หมากที่เดินหนีครับเดินขุนหนีก็เป็นฝ่ายแพ้แพ้ป้องนะครับแพ้หมากรุกป้องไปนะครับ จังหวะนี้นะครับคู่ต่อสู้นะครับ คิดนานเลยนะครับ นะครับเราก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะแก้ยังไงครับ ดีที่สุดนะครับที่ไก่เก้าฟ้า เห็นนะครับก็คือ เดินขุนขยับออกมานะครับขยับมา สู่ตากดนะครับเพื่อไม่ให้โดนตารุกนะครับ พอรุกแล้วเราเราต้องหนีขุนพอดำหนีขุนก็คือแพ้นะครับ หนีขุนมาจับกินม้าก็ช่างนะครับคือหนีขุนคือแพ้นะครับ จังหวะนี้ นะครับคู่ต่อสู้จะเอายังไงครับ นะครับ หรือว่าคู่ต่อสู้จะยอมแพ้ในตำแหน่งนี้นะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อในตำแหน่งนี้นะครับ น่าจะนะครับ ดีที่สุดครับขยับขุนมานะครับ ครับผู้ชมเข้ามารับชมกันเยอะนะครับ แข่งขันที่ห้องพันเจ็ดนะครับของเว็บไซต์ PlayOK นะครับ ก็เป็นห้องแข่งประจำของบุรพาพยัคฆ์นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อในตำแหน่งนี้ครับเราก็มาดูกันครับ นะครับ คู่ต่อสู้จะแก้ยังไงครับก็ ขยับขุนครับนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กันและกันครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์นะครับ แนะนำแต้มกันได้นะครับจังหวะนี้เราก็ใช้ม้ากินครับ นะครับคู่ต่อสู้ก็คิดดีแล้วนะครับดีที่สุดก็คือหนีขุนครับยอมเสียโคนนะครับเพื่อแลกกับ การเล่นต่อนะครับการไปต่อครับ จังหวะต่อไปเดี๋ยวเราจะนำโคนครับคู่ต่อสู้อาจจะเอาเม็ดขึ้นมาครับ ขึ้นมาหน้าม้า ขึ้นมาหน้าม้าเราก็ดันโคนไปจับจับกินม้าครับนะครับม้านี่ตัวสำคัญนะครับของหมากรุกป้องนะครับ โอกาสที่จะชนะกัน เร็วนะครับก็อยู่ที่ม้านะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าเอาม้านะครับไปแลกกับตัวอื่นนะครับ นอกจากม้าด้วยกันนะครับ แลกกับเรือแลกกับเรือก็ยังไม่ดีเลยนะครับเพราะว่า ม้านะครับอ่าจังหวะนี้ มีแต้มนะครับจังหวะนี้เรามีแต้มคือนำม้านะครับถอยหลังกลับไปรุกม้าลอยฟ้านะครับบังคับให้ขุนครับ ขุนของคู่ต่อสู้ต้องหนีนะครับถ้าไม่หนีต้องใช้เรือกิน เรือกินเราก็จะนำโคนนะครับ ไปรุกนะครับ ที่ตำแหน่งจอจานนะครับจอจานหกนะครับไกรทองระเบิดถ้ำนะครับ เรามาดูครับว่าคู่ต่อสู้เป็นแต้มบังคับครับต้องใช้เรือกินเท่านั้นก็ใช้โคนนะครับ ปักรุกเข้าไปนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับเพราะว่าไม่สามารถแก้ไขได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube ก็ดีทาง TikTok ก็ดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ